ส่องอาชีพใหม่กระแต สุดปังทำรายได้วันละเป็นล้าน เป็นปีที่ปังสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่จริงๆ ค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างกระแตอาร์สยาม เพราะนอกจากจะมีผลงานเพลงออกมาใหม่ ให้ติดตามกันรัวๆแล้ว ธุรกิจส่วนตัวของเจ้าตัวก็กำลังปังมากอีกด้วย เพราะตอนนี้กระแตก็ได้ทำลิปสติกออกมาจำหน่าย ซึ่งเป็นลิปเนื้อฉ่ำแต่ไม่ติดแมส และกระแตก็เคลมเลยว่าเป็นแบรนด์ไทยเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยที่ทำได้ เพราะปกติแล้วลิปฉ่ำทั้งหลายจะต้องติดแมส แต่ของกระแตนั้นไม่ว่าจะเอามือถู หรือแมสถูยังไงก็ยังไม่ติดออกมาให้เห็นเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาอัปเดตด้วยว่าลิปฉ่ำแบรนด์ของกระแตนั้นขายดีมาก เพราะยอดวันเดียวทะลุ 20,000 แท่ง ซึ่งเมื่อเอาราคามาคำนวณแล้ว ก็ทำรายได้ได้วันละหลักล้านเลยล่ะค่ะ